เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฟซบุ๊ก ของกรมการแพทย์ได้เปิดเผยผลกระทบระยะยาวต่อสุขภาพจากโรคโควิด สิบเก้า หรือสภาวะลองโควิดที่เป็นอาการที่เกิดขึ้นใหม่ หรือต่อเนื่องภายหลังจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ สาม เดือน นับจากวันที่พบเชื้อ และมีอาการอยู่นานอย่างน้อย สอง เดือน ซึ่งเกิดขึ้นได้หลายระบบ โดยจากการสำรวจผลกระทบระยะยาวต่อสุขภาพของผู้ที่เคยป่วยเป็นโควิด สิบเก้า ของกรมการแพทย์ อาการที่มักจะพบบ่อยมีดังต่อไปนี้เฉพาะที่เฉียบพลัน ปวดหัวปวดศีรษะ มึนศีรษะ หลงลืม กล้ามเนื้อลีบ ลำดับที่สอง ระบบทางจิตใจ สามสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาจจะเกิดอาการนอนไม่หลับ วิตกกังวลและซึมเศร้า อันดับที่สาม ระบบผิวหนัง ยี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีอาการผมร่วง ผื่นแพ้ ลำดับที่สี่ ระบบทั่วไป ยี่สิบสามจุดสี่เอ็ดเปอร์เซ็นต์ อาจจะเกิดอาการอ่อนเพลีย ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ และปวดตามข้อ อันดับที่ห้า ระบบหัวใจและหลอดเลือด ยี่สิบสองจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ อาจเกิดอาการเจ็บหน้าอกและใจสั่น อันดับที่หก ระบบทางเดินหายใจ สี่สิบสี่จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ อาจจะเกิดอาการหอบเหนื่อยและก็ไอเรื้อรัง ทั้งนี้อาการผิดปกติส่วนใหญ่สามารถหายเองได้ หากผู้ป่วยมีอาการต่อเนื่องนานกว่า สอง เดือน ควรที่จะพบแพทย์ที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน หรือโรงพยาบาลที่เคยรักษาโควิด สิบเก้า